วันนี้ค่ะ 27 พฤษภาคม เพจ Facebook ของ Thailand Vision ได้โพสต์แบนเนอร์พร้อมข้อความเปิดเผยถึงความคืบหน้าในมาตรการการคว่ำบาตรและผลกระทบต่อประเทศต่างๆที่ตอบโต้รัสเซีย โดยก็ระบุถึงแหล่งที่มาของข่าวไว้อย่างน่าสนใจค่ะ ทั้งนี้เนื้อหาที่เพจ Facebook Thailand Vision ได้โพสต์เผยแพร่ไว้ก็มีบางส่วนดังนี้ค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานว่าเบน วอลเลซ รัฐมนตรีกลาโหมสหราชอาณาจักร ได้ออกมาเรียกร้องมอสโกให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และยอมปล่อยธัญพืชที่ติดค้างอยู่ตามท่าเรือต่างๆของยูเครน สืบเนื่องจากปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียเพื่อแสดงจิตวิญญาณแห่งมนุษยธรรม ท่ามกลางความกังวลว่าโลกอาจต้องเผชิญกับวิกฤตทางอาหาร แต่ขณะเดียวกันเคียฟก็ได้วิงวอนตะวันตกยกระดับเล่นงานรัสเซีย โดยเฉพาะภาคการส่งออกชดใช้ต่อกรณีมอสโกรุกรานยูเครน มอสโกเคยบอกว่าพวกเขาจะอนุญาตให้จัดตั้งแนวกันชนด้านอาหารในยูเครน เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตอาหารโลก หากว่านานาชาติยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่างๆที่กำหนดเล่นงานรัสเซียต่อกรณีรุกรานยูเครน อย่าพูดถึงมาตรการคว่ำบาตรเลยจงพูดถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประเทศต่างๆทั่วโลก วอลเลซบอกกับผู้สื่อข่าวในกรุงมาดริดเมื่อถูกถามถึงจุดยืนของรัสเซีย ผมเรียกร้องรัสเซียทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยจิตวิญญาณแห่งมนุษยธรรม และปล่อยธัญพืชยูเครนออกมา เขากล่าวพร้อมกับระบุว่า เป็นไปได้ว่ารัสเซียกำลังทำให้หลายประเทศทั่วโลกอดอยากธัญพืช ทั้งนี้ก่อนหน้าถูกรัสเซียรุกรานในเดือนกุมภาพันธ์ ยูเครนถูกมองในฐานะตะกร้าขนมปังของโลก ส่งออกผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรราวๆ 4.5 ล้านตันต่อเดือน ผ่านท่าเรือต่างๆของพวกเขา ในนั้นรวมถึงข้าวสาลีคิดเป็น 12% ของโลก ข้าวโพดคิดเป็นสัดส่วน 15% และน้ำมันดอกทานตะวันคิดเป็นสัดส่วนถึง 50% อย่างไรก็ตามค่ะด้วยท่าเรือในเมืองโอเดสซาเมืองซาโมนอส และเมืองอื่นๆถูกกองเรือรบของรัสเซียตัดขาดจากโลกภายนอก อุปทานเหล่านี้จึงสามารถขนส่งได้เพียงในเส้นทางทางภาคพื้นเท่านั้น ซึ่งติดขัดและมีประสิทธิภาพน้อยกว่ามาก ประชาชนทั่วโลกต้องพึ่งพิงธัญพืชเหล่านั้นสำหรับเลี้ยงชีพตัวเอง วอลเลซกล่าวค่ะ พร้อมอ้างอิงถึงลิเบียและเยเมนเป็นตัวอย่างของประเทศที่ต้องพึ่งพิงธัญพืชจากยูเครนมากที่สุด หยุดขโมยธัญพืชเราเห็นรัสเซียกำลังขโมยธัญพืชเอาไปเป็นของตัวเอง โดยเขาค่ะก็กล่าวระหว่างเยือนกรุงมาดริดประเทศสเปน ก่อนหน้าการประชุมซัมมิตนาโต้ในเดือนมิถุนายน ท่ามกลางเสียงเรียกร้องเปิดทางส่งออกธัญพืช อีกด้านหนึ่งค่ะทางนายดมิทรี คูเลบา รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครน ก็เรียกร้องตะวันตกให้กำจัดการส่งออกของรัสเซียเป็นค่าชดใช้ ต่อกรณีมอสโกรุกรานประเทศของเขา วิงวอนทั่วโลกอย่าให้เงินสนับสนุนกลไกในการทำสงครามของเครมลิน สารของผมง่ายมากๆกำจัดการส่งออกของรัสเซีย คูเลบากล่าวในเวทีสัมมนาทางเศรษฐกิจ World Economic Forum ในเมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หยุดซื้อจากรัสเซียหยุดเปิดทางให้พวกเขาได้เงิน อย่างไรก็ตามค่ะ รัสเซียก็ถูกนานาชาติคว่ำบาตรมาแล้วหลายชุด เล่นงานกรณีที่พวกเขาเปิดฉากรุกรานยูเครนเมื่อ 3 เดือนก่อน แต่ว่าเคียฟค่ะก็ส่งเสียงเรียกร้องให้ยกระดับกดดันมอสโกอย่างหนักหน่วงขึ้น ต่อมาเมื่อข้อความดังกล่าวของเพจ Facebook Thailand Vision เผยแพร่ออกไป ก็มีบุคคลเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีบางข้อความค่ะที่ชวนให้พิจารณาว่าประเทศไม่ได้อดอยากขนาดขาดแคลนอาหาร อย่าเอายุโรปที่ขาดข้าวสาลีไม่ได้มาเป็นโลก บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตนเองอยู่เดนมาร์กของแพงขึ้น 50-60% ทุกอย่าง น้ำมันพืช 100% น้ำมัน 100% จากราคาก่อนสงคราม แล้วส่งอาวุธไปให้คว่ำบาตรอีก รวมหัวนาโต้เจตนารุกรานอยู่แล้ว แพ้แล้วอดครวญ แทนที่จะสนับสนุนเจรจากลาโหมมาขอข้าว เดี๋ยวนะส่งปืนให้ศัตรูเขาแต่ขอร้องให้เขาส่งอาหารให้ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าอย่าพูดถึงมาตรการคว่ำบาตรเลย จงพูดถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประเทศต่างๆทั่วโลก คุณคว่ำบาตรรัสเซียแต่ประเทศอื่นๆมากมายที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย กลับต้องเผชิญปัญหาเดือดร้อนไปด้วย ตอนคว่ำบาตรเขามีแต่จะหาวิธีให้รุนแรงประกาศต่อชาวโลก รัสเซียตายแน่ แต่พอเวลาผ่านไปหลายอย่างเริ่มส่งผล เพิ่งคิดได้ว่าตายแน่ อาหารก็ไม่มีพลังงานก็ไม่มี สงสัยเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้วปูตินเคี้ยวยาก รวมหัวกันเป็นฝูง รุมรัสเซียประเทศเดียวค่ะ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2565 ค่ะ คณะกรรมการไต่สวนขององค์การสหประชาชาติ เรียกร้องรัฐบาลสหรัฐ เปิดการสอบสวนอย่างละเอียด เกี่ยวกับการล้มตายบาดเจ็บของพลเรือน ที่เกิดจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐในซีเรีย เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่รับผิดชอบต่อการละเมิดจะถูกดำเนินคดี โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐเคยเปิดเผยว่าลอยด์ ออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐสั่งการให้ทบทวนการโจมตีที่เมืองบากุดของซีเรียเมื่อปี 2562 ที่ส่งผลให้พลเรือนบาดเจ็บล้มตาย และนิวยอร์กไทม์ค่ะก็เคยรายงานไว้ว่าการโจมตีคราวนั้น ซึ่งเกิดระหว่างที่สหรัฐต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลามทำให้ผู้หญิงและเด็กเสียชีวิตรวมถึง 64 คน และอาจถือเป็นอาชญากรรมสงคราม คณะผู้เชี่ยวชาญอิสระยังได้เรียกร้องให้ชาติตะวันตกผ่อนคลายการคว่ำบาตรซีเรีย เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อพลเรือนที่กำลังประสบกับภาวะขาดแคลนและอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้น ล่าสุดค่ะ ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ถึงประเด็นดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับซีเรีย โดยก็มีการระบุว่าถูกรัสเซียแฉพฤติกรรมของรัฐบาลอเมริกา ในขณะที่รัสเซียส่งทหารเข้าไปปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายในยูเครน ปรับเปลี่ยนยูเครนให้ปลอดจากกลุ่มก่อการร้ายก่อกวนรัฐบาลอเมริกา ส่งทหารไปรุกรานซีเรียอย่างผิดกฎหมาย สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายให้ป่วนซีเรียไม่พอ แถมยังขโมยข้าวสาลีและน้ำมันดิบซีเรียออกไปขายตลาดมืดอีก ทั้งนี้ที่ผ่านมามีประชากรซีเรียจำนวนมากที่เข้าไปช่วยรัสเซียสู้รบกับยูเครน จนได้ชัยชนะในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ จากกรณีที่เอกอัครราชทูตฟินแลนด์และสวีเดนประจำนาโต้ได้ยื่นแฟ้มสีขาวประทับลายธงชาติตัวเองให้กับนาโต้โดยเอกสารที่บรรจุอยู่ภายในแฟ้มคือใบสมัครขอนำทั้งสองประเทศเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตรนาโต้อย่างเป็นทางการที่สำนักงานใหญ่นาโต้กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมโดยการตัดสินใจเข้าร่วมนาโต้ของทั้งสองประเทศเกิดขึ้นจากการรุกรานยูเครนของรัสเซียทำให้ทั้งสองประเทศต้องการรับประกันความมั่นคงของชาติตนเอง โดยหลังจากนี้คาดว่ากระบวนการรับทั้งสองประเทศเข้าเป็นสมาชิกจะใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตให้ความเห็นว่าในสถานการณ์ทั่วไปการรับรองสมาชิกใหม่ของประเทศในพันธมิตรทั้ง 30 ประเทศอาจต้องใช้เวลาถึง 1 ปี แต่จากความตึงเครียดรัสเซียยูเครนในปัจจุบันอาจมีการร่นเวลาเหลือเพียงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์โดยต้องรอให้ประเทศสมาชิกพิจารณาและอนุมัติการเข้าร่วมเยนส์ สโตลเทนเบิร์กค่ะเลขาธิการนาโต้กล่าวว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ซึ่งเราต้องคว้าเอาไว้ผมยินดีต้อนรับคำขอของฟินแลนด์และสวีเดนในการเข้าร่วมนาโต้อย่างอบอุ่นพวกคุณเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของเราและการที่คุณมาเป็นสมาชิกในนาโต้จะช่วยเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยร่วมกันของเราในขณะที่ก็มีภาพปรากฏออกมาว่าม็อบประชาชนจำนวนมากในกรุงสต็อกโฮล์มสวีเดนได้ประท้วงรัฐบาลที่ไม่ทำประชามติก่อนและสมัครเข้านาโต้โดยนักการเมืองไม่กี่คนแถมปั้นผลโพลเป็นเท็จอีกด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการเผยแพร่คลิปออกมาโดยมีประชาชนฟินแลนด์ไปฉายไฟขึ้นบนอาคารรัฐบาลในเฮลซิงกิเป็นข้อความที่บ่งบอกถึง 5 เหตุผลที่ฟินแลนด์ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมนาโต้ไม่มีการรัสเซียแล้วจะเย็นลงการเข้าร่วมนาโต้นั้นแพงมากสูญเสียเพื่อนบ้านที่ดีถูกดึงดูดเข้าสู่ความขัดแย้งของคนอื่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีประชาชนได้ไปประท้วงใกล้กับอาคาร European Center for Combating Hybrid Threats ประชาชนได้เผาธงนาโต้และเรียกร้องให้มีการลงประชามติระดับชาติอีกด้วยอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีมักดาลีนาแอนเดอร์สันแห่งสวีเดนได้ยืนยันเมื่อ 29 เมษายนว่ารัฐบาลของเธอไม่มีแผนทำประชามติสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนหากรัฐสภาเห็นชอบกับการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้การที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนกลายเป็นสถานการณ์บีบบังคับให้ทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ต้องทบทวนจุดยืนความเป็นกลางทางทหารว่ายังเป็นวิธีปกป้องความมั่นคงของชาติที่ดีที่สุดจริงหรือไม่โดยก็คาดว่าทั้งสองชาติจะแถลงผลการตัดสินใจในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ซึ่งผู้นำสวีเดนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการทำประชามติเกี่ยวกับแผนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีโดยระบุว่า ดิฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ประเด็นที่เหมาะสมต่อการทำประชามติ มีข้อมูลหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ และต้องเก็บเป็นความลับ มีหลายข้อเท็จจริงที่สำคัญ แต่ไม่สามารถนำออกมาพูดได้ ทั้งนี้รัฐสภาสวีเดนอยู่ระหว่างพิจารณาทบทวนนโยบายด้านความมั่นคง โดยก็คาดว่าจะมีการแถลงรายงานในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ขณะที่สมาชิกพรรครัฐบาลเดโมแครตเองกำลังพิจารณาว่าจะยกเลิกการคัดค้านเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้หรือไม่ ด้านอูคิเตสันค่ะ ผู้นำพรรคโมเดเรตซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านใหญ่ที่สุดของสวีเดน ออกมาปฏิเสธเสียงเรียกร้องให้มีการทำประชามติเช่นกัน โดยเขาบอกว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวสวีเดนไม่ได้ไร้เดียงสาเกี่ยวกับพฤติกรรมของรัสเซีย คนสวีเดนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ และพวกเขาก็มีข้อสรุปในใจอยู่แล้ว ขณะที่นูซี่ดัตโกสตาจากพรรคซ้ายค่ะ ซึ่งไม่สนับสนุนการเข้าร่วมนาโต้ยืนยันว่าชาวสวีเดนควรมีสิทธิ์ได้ตัดสินใจในประเด็นนี้ เรื่องนี้ต้องถามความเห็นประชาชน และจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งตามระบอบประชาธิปไตย สำหรับผลสำรวจความคิดเห็นโดยเดโมสคอปที่เผยแพร่เมื่อ 20 เมษายนพบว่าชาวสวีเดน 57% สนับสนุนการเข้าร่วมนาโต้เพิ่มขึ้นจากตัวเลข 51% เมื่อเดือนมีนาคมค่ะ
ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้มีการเปิดเผยกับสถานีวิทยุสปุกนิกที่สนับสนุนรัฐบาลระบุนักรบรับจ้างอิสราเอลกำลังรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองกำลังอาชอฟในยูเครนล่าสุดเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่อิสราเอลเริ่มไม่มั่นคงสั่งบริษัทอาวุธห้ามส่งให้ยูเครนโดยอ้างอิงจากสื่อท้องถิ่นยูเครนระบุว่าปี 1948 ภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 อิสราเอลซึ่งไม่มีดินแดนของตนเองจึงต้องการขยายดินแดนที่อยู่อาศัยชาวยิวจึงได้ก่อเหตุรุนแรงยกกองทัพเข้าทำลายและขับไล่ที่ชาวปาเลสไตน์กว่า 750,000 คนให้ออกจากมาตุภูมิโดยชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมทำให้กองทัพจากชาติอาหรับในตะวันออกกลางได้ยื่นมือมาช่วยเหลือและต่อสู้เพื่อกอบกู้ดินแดนคืนให้ชาวปาเลสไตน์สงครามจบลงโดยอิสราเอลได้ดินแดนไป 78% ส่วน 22% ตกไปเป็นของอียิปต์และจอร์แดน ต่อมาปี 1967 เกิดสงคราม 6 วัน โดยอิสราเอลส่งเครื่องบินไปถล่มกองทัพอากาศอียิปต์ในเมืองซีนายและสุเอตภาคพื้นดินบุกฉนวนกาซาคาบสมุทรซีนายตามด้วยโจมตีซีเรียแล้วปะทะกับจอร์แดนทางสหประชาชาติหรือว่า UN ห้ามปรามแต่สหรัฐขัดขวางและหนุนให้ชาวยิวบุกต่อไปและทำลายเมืองเก่าอายุเกือบ 800 ปีพังราบโจมตียึดที่ราบสูงโกลันของซีเรียห่างจากเมืองหลวงดามัสกัสไม่ไกลครบ 6 วันสงครามยุติลงอิสราเอลขับไล่ชาวปาเลสไตน์มากกว่า 1 ล้านรายออกจากถิ่นฐานดินแดนที่ราบสูงโกลันประมาณ 1,800 ตารางกิโลเมตรอิสราเอลยึดไป 1,200 ตารางกิโลเมตร ส่วนที่เหลืออีก 600 ตารางกิโลเมตรยังเป็นของซีเรีย ในส่วนที่อิสราเอลยึดครองนั้นที่มีชัยภูมิสำคัญทางทหาร สามารถจับตาการเคลื่อนไหวทางทหารของซีเรียได้ตลอดเวลา ที่ราบสูงโกลันยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งน้ำสำคัญของอิสราเอล น้ำฝนที่ตกลงมาบนพื้นที่นี้จะไหลลงมาเพิ่มน้ำให้แก่แม่น้ำจอร์แดนที่ใช้อุปโภคบริโภค 75% ของน้ำที่อิสราเอลใช้ทั้งหมด และอิสราเอลใช้สำหรับทำการเกษตรปลูกพืชผลไร่องุ่นสวนกล้วยไม้และอื่นๆเหมาะสมกับการเลี้ยงปศุสัตว์ดังนั้นหากซีเรียยึดคืนที่ราบสูงโกลันคืนได้ก็จะทำให้อิสราเอลอ่อนแอมากทันทีขาดน้ำและแหล่งอาหารจะถูกบุกโจมตีเข้าเมืองหลวงได้ง่ายมากสหรัฐและฝ่ายระเบียบโลกเก่าก็จะอ่อนแอตามลงไปด้วยเป็นสิ่งที่อิสราเอลหวาดหวั่นรัสเซียจึงทยอยลำเลียงระบบต่อต้านอากาศยาน S-300 ไปให้กับซีเรียเพื่อคานอำนาจกับฝ่ายสหรัฐไม่กี่วันที่ผ่านมาอิสราเอลใช้เครื่องบินยิงขีปนาวุธ 22 ลูกใส่ซีเรียแต่ถูกระบบต่อต้านอากาศยาน S-300 สกัดไว้ได้ 17 ลูกสร้างความตกตะลึงให้กับอิสราเอลมากเพราะที่ผ่านมาการยิงขีปนาวุธใส่ซีเรียโดยไม่เคยถูกสกัดมาก่อนอีกทั้งระบบต่อต้านอากาศยาน S-300 สามารถจะปรับให้ยิงเครื่องอิสราเอลร่วงทันทีที่บินขึ้นไกลถึงกรุงเยรูซาเล็มได้อีกด้วยนั่นหมายถึงต่อไปนี้อิสราเอลจะไม่มั่นคงอีกแล้วแถมมีโจทย์อิหร่านที่อิสราเอลมักจะส่งหน่วยมอสซาดแอบไปลอบสังหารกองกำลัง IRGC ส่วนการเมืองในอิสราเอลก็ไม่มั่นคงเช่นกันเพราะสสชาวปาเลสไตน์จากพรรคเมเรตลาออกและถอนตัวจากรัฐบาลส่งผลให้รัฐบาลอิสราเอลกลายเป็นเสียงข้างน้อย 59 เสียงจาก 120 เสียงในสภาเสียงล้มได้ตลอดเวลาอิสราเอลได้ให้สัญชาติกับบิดามารดาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนบ้านพักอยู่ในเมืองริสปอนอิสราเอลมูลค่า 8 ล้านดอลลาร์พื้นที่ 950 ตารางเมตรมีอดีตการ์ดของ SAS อังกฤษ4 รายอารักขาค่าใช้จ่าย 12,000 ปอนด์ต่อเดือนนายพลมักมิลลีแห่งกองทัพสหรัฐประกาศต่อหน้ากำลังพลจำนวนมากว่าสหรัฐไม่ใช่มหาอำนาจอีกแล้วไม่มีอาวุธชนิดไหนจะไปสู้รบกับรัสเซียได้พวกเราต้องปกป้องตัวเองจากเกาหลีเหนือรัสเซีย จีน และอิหร่าน พวกเราต้องเตรียมตัวรับมือ และผลจากอิสราเอลส่งหน่วยรบพิเศษไปฝึกอาวุธให้ชาวยิวยูเครนที่มีประชากร 4.1 ล้านคน รบแย่งชิงดินแดนจากชาวสลาฟ และมีทหารรับจ้างอิสราเอลกลุ่ม OUN ไปร่วมกองพันอาชอฟนาโตทำให้รัสเซียเอาปูนหมายหัวอิสราเอลและขนอาวุธไปให้ซีเรีย อิหร่านเพิ่มขึ้น สร้างความไม่มั่นคงให้กับอิสราเอลขึ้นเรื่อยๆ สหรัฐและนาโต้ได้มีการจัดส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ปืนใหญ่ รถหุ้มเกราะ รถถัง เฮลิคอปเตอร์โจมตีให้กับยูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายหมื่นตัน แต่แทบทั้งหมดถูกยึดโดยกองทัพพันธมิตรรัสเซีย และถูกทำลายโดยขีปนาวุธความแม่นยำสูง ระยะไกลของกองทัพรัสเซียไปหมดแล้ว เยอรมันก็เบี้ยวไม่ส่งรถถังรีโอพาร์ดให้กับโปแลนด์ที่พลาดเสียรถถัง T-72M จำนวน 200 คันพังเรียบในยูเครน นายดมิทรี คูเลบา รัฐมนตรีการต่างประเทศของยูเครน ระบุว่าสถานการณ์ในภูมิภาคดอนบาส ฝ่ายยูเครนย่ำแย่อย่างยิ่ง ขณะนี้กำลังของฝ่ายยูเครนไม่สามารถทำอะไรฝ่ายรัสเซียได้เลย สอดคล้องกับที่กองทัพพันธมิตรรัสเซีย DPR LPR ระบุว่ามีทหารยูเครนยอมจำนนเป็นเชลยไปแล้วกว่า 8,000 ราย แต่ละวันยอมยกธงขาวอีกหลายร้อยคน นายโจเซฟ บอเรล หัวหน้าฝ่ายการต่างประเทศของกลุ่ม EU ระบุในที่ประชุมที่จัดโดยศูนย์ Center for European Policy Study ว่าเราควรเรียนรู้จากสงครามยูเครนครั้งนี้ ฟังนะ กองทัพยุโรปไม่สามารถทำสงครามแบบที่ทำในยูเครนได้นานกว่า 2 สัปดาห์ พวกเขาจะหมดกระสุน สหรัฐร้อนใจมาก เพราะคลังอาวุธในยุโรปแทบไม่เหลืออะไรจะใช้ในยามฉุกเฉินแล้ว คลังอาวุธของสหรัฐก็สต็อกหายไปเกิน 30% ดังนั้นโคลินคาว ปลัดกระทรวงนโยบายของเพนตากอนสหรัฐ เจรจากับนายอาเมียเอเชล อธิบดีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลที่ไปเยือนสหรัฐ ขอความเห็นชอบอนุมัติอาวุธที่ผลิตในเยอรมัน ภายใต้ใบอนุญาตของอิสราเอล และเจรจาเยอรมันขายขีปนาวุธต่อต้านรถถังสไปค์ของบริษัทราฟาเอล แอดวานซ์ ดีเฟนส์ซิสเต็ม ขีปนาวุธนี้สามารถติดอาวุธด้วยหัวรบต่อต้านรถถัง หรือติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์โจมตีได้เพื่อขายให้กับยูเครน แต่ถูกอิสราเอลปฏิเสธ เพราะวิตกว่าถ้าทหารฝ่ายพันธมิตรรัสเซียเป็นอันตรายจากอาวุธของอิสราเอล จะทำให้รัสเซียเคืองจนเกิดความไม่มั่นคงหากรัสเซียช่วยซีเรียถล่มอิสราเอลยึดคืนที่ราบสูงโกลันถึงหายนะแน่ ความหวาดกลัวรัสเซียทำให้อิสราเอลประกาศว่าได้ส่งหมวกกันน็อก 2,000 ใบ และเสื้อป้องกัน 500 ชุดไปยังกู้ภัยพลเรือนของยูเครน สรุปสต็อกอาวุธสหรัฐยุโรปน้อยลงจนถึงจุดไม่มั่นคงที่จะปกป้องตนเองได้ เพราะส่งไปให้รัสเซียถล่มทำลายทิ้งล้างสต็อก และก็ยึดไปใช้หมดแล้ว อีกหน่อยคงเห็นฝ่ายยูเครนใช้ง่ามหนังสติ๊ก ธนู หอกดาบสู้กับกองทัพสาธารณรัฐลูฮัน โดเนสและนักรบเชเชน อีกทั้งตอนนี้กองทัพรัสเซียเพิ่งระดมทหารรัสเซียจริงๆจำนวนมากส่งเข้าภูมิภาคดอนบาสเพื่อรุมกินโต๊ะกองทัพยูเครน ผู้นำยูเครนไม่ต้องกลัวสหรัฐให้คำมั่นจะยืนเคียงข้างสู้ต่อไปนะ ประกาศชัยชนะทุกวันแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ